โอ้โหน้ำเต็มไปหมดเลยจะพายไปทางไหนดีล่ะเนี่ยอ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูอ้อพาเด็กๆมาล่องเรือหารักอ้ายไม่ใช่ค่ะล่องเรือหนีน้ำกันค่ะเด็กๆคะหลังจากที่ครั้งหลายๆครั้งเนี่ยคุณครูได้ให้เด็กๆทำแบบทดสอบกันนะคะเป็นยังไงกันบ้างทำกันได้หรือเปล่าจ๊ะใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะเด็กๆสามารถทำย้อนหลังได้หรือถ้าเด็กๆยังหาลิงก์ไม่เจอเด็กๆสามารถทักมาหาคุณครูอ้อส่วนตัวได้ค่ะคุณครูอ้อจะส่งลิงก์ข้อสอบให้เด็กๆนะคะวันนี้นะคะพักจากเรื่องของการสอบที่แสนจะปวดหัววันนี้กลับมาเรียนรู้กันในเรื่องของวรรณคดีค่ะวรรณคดีเรื่องนี้นะคะคุณครูอ้อจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของพระบรมราโชวาทกันค่ะเป็นพระบรมราโชวาทของท่านใดนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีหนังสือวรรณคดีไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆสามารถเปิดหนังสือวรรณคดีเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอของครูอ้อได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะหยิบหนังสือวรรณคดีขึ้นมาแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะไปเลยจ้า ล่วงโต๊ะเนาะครู
พระบรมราโชวาทนะคะ ผู้ทรงพระราชนิพนธ์ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ รัชกาลที่ 5 พระราชนิพนธ์เมื่อปีพุทธศักราช 2428 นะคะนักเรียน ซึ่งพระองค์เนี่ยพระราชทานแก่พระเจ้าลูกยาเธอ 4 พระองค์นะคะ ที่เสด็จไปทรงศึกษาวิชาการณต่างประเทศนั่นก็คือ 1. พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ค่ะ 2. พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์นะคะ 3. พระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม และ 4. พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดชค่ะ นักเรียนมาดูลักษณะการประพันธ์นะคะ ในเรื่องพระบรมราโชวาทนะคะ ลักษณะคำประพันธ์เนี่ยเป็นจดหมายร้อยแก้วค่ะ และใช้เทศนาโวหาร แนวคิดในเรื่องพระบรมราโชวาทนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ ทรงเล็งเห็นว่าการศึกษาคือรากฐานของการพัฒนาประชาชนค่ะ และประเทศชาติ พระองค์จึงทรงส่งพระราชโอรสไปศึกษาต่อณต่างประเทศ ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ค่ะนักเรียน พระองค์ทรงพระราชหัตถเลขา สั่งสอนพระโอรสทุกๆพระองค์ไม่ให้ถือตัวเป็นเจ้า ใช้จ่ายเนี่ยอย่างประหยัด ขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้ ไม่หลงตัวว่าเป็นนักเรียนนอก ไม่ลืมภาษาไทยและความเป็นไทยนะคะ เพื่อจะได้นำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศ และถ่ายทอดความรู้นั้นเป็นภาษาไทยให้เกิดคุณประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติสืบต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูนะคะเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องในพระบรมราโชวาทเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสั่งสอนพระราชโอรสดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 มุ่งหมายให้ได้วิชาความรู้ ไม่ใช่ได้เกียรติยศชื่อเสียง จึงมิได้ถือตัวไว้ยศเป็นเจ้าเพราะ อาจทำให้น้อยหน้าเพราะไม่ได้รับการยกย่องเต็มที่เหมือนอยู่ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าต้องรักษายศศักดิ์จะทำอะไรก็ต้องระวังทุกอย่างเพราะคนอื่นสนใจ ซื้อจ่ายอะไรก็จะแพง กว่าคนสามัญเพราะเขาถือว่ามั่งมี ไม่มีอำนาจหรือสิทธิพิเศษใดในต่างบ้านต่างเมืองค่ะ ข้อ 2 ในสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสั่งสอนพระราชโอรสนะคะข้อ 2 ก็คือให้ใช้เงินน่ะในการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยเงินที่ใช้ในการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยเป็นเงินพระคลังข้างที่นะคะ เพราะถือว่าการให้การศึกษาเป็นทรัพย์มรดกที่ประเสริฐกว่าทรัพย์สินเงินทอง และที่สำคัญก็คือไม่เป็นที่ติเตียนในกรณีที่ลูกไม่เฉลียวฉลาด แล้วก็เงินพระคลังข้างที่ที่แม้จะเป็นส่วนหนึ่งของเงินแผ่นดินแต่ก็เป็นเงินส่วนตัวสำหรับพระเจ้าแผ่นดินนะคะพูดง่ายๆก็คือพระองค์ทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อะค่ะคือเงินส่วนตัวไม่ได้ใช้เงินหลวงนะคะใช้เงินส่วนตัวในการส่งเสียให้กับลูกๆทั้ง4พระองค์ที่ไปศึกษาต่อณต่างประเทศนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือสอนว่าการสนองคุณพ่อคือการอุตสาหะเล่าเรียนด้วยความเพียรเพื่อจะได้มีโอกาสใช้ความรู้สติปัญญาทำการให้เป็นคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองของตัวและโลกที่ตัวเองเกิดมาค่ะ ข้อ 4 ที่สอนลูกไว้ก็คืออย่าถือตัวว่าเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินแล้วประพฤติชั่วทำผิดจะต้องได้รับโทษทันทีจะอ่อนน้อมว่าง่ายสอนง่ายละมิจฉาทิฐิ ละความชั่วทำความดีเสมอ แล้วก็ 5 นะคะให้รู้จักใช้จ่ายอย่างขเม็ดขแม่ประหยัด ถ้ามีหนี้จะถูกลงโทษเลยนะคะนักเรียนใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นค่ะห้ามอวดมั่งมีให้คิดว่าเงินที่ใช้เป็นเงินของราษฎร นี้พระองค์สอนลูกของท่านทั้ง4พระองค์นะคะ ข้อ 6 นะคะ ต้องเรียนภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ให้แม่นยำชัดเจนคล่องแคล่ว จนแต่งหนังสือได้อย่างน้อย 2 ภาษา และวิชาเลขด้วยค่ะนักเรียน และที่สำคัญก็คือสอนว่าอย่าลืมภาษาไทย ต้องแปลความรู้จากภาษาต่างประเทศเป็นภาษาไทยให้ได้ด้วย และต้องเขียนจดหมายภาษาต่างประเทศ1ฉบับ แปลไทย1ฉบับ อย่างน้อยส่งมาให้พระองค์เนี่ยเดือนละ1ครั้ง แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่ากลัวว่าจะแปลผิด ถ้าผิดจะแก้ไข แล้วจดจำไว้ใช้ให้ถูกต้องต่อไปนะคะนักเรียน ส่วนข้อ 7 ก็คือ ผู้ดูแลคืออากรมหมื่นเทววงศ์วโรประการ อยู่ในกรุงเทพมหานคร ผู้ดูแลที่ต่างประเทศคือราชทูตค่ะ ไปอยู่ที่โน่นให้ราชทูตเป็นผู้ดูแลนะคะ แนวทางในการพิจารณาวรรณกรรมเนื้อเรื่องอะค่ะ เนื้อเรื่องที่ครูได้กล่าวมาข้างต้นนี่จะเป็นคำสอนหมดเลยนะคะนักเรียน เสร็จเรียบร้อยเนื้อเรื่องในเรื่องพระบรมราโชวาทเนี่ยจะสะท้อนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเล็งเห็นคุณค่าของการศึกษา จึงส่งพระราชโอรสเนี่ยไปศึกษาที่ต่างประเทศ เพื่อจะได้นำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศของเรานะคะ โดยพระองค์ได้พระราชทานพระบรมราโชวาท พระบรมราโชวาทนั่นก็คือคำสอนนะคะนักเรียน แด่พระเจ้าลูกยาเธอที่เสด็จไปศึกษาต่อต่างประเทศในหลักปฏิบัติอันสมควรนะคะ นักเรียนมาดูว่าศิลปะการประพันธ์ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือ 1 ใช้คำว่าจงในประโยคที่เป็นคำเตือน เห็นไหมคะ จงจะมีจงนำหน้านะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนพ่อแม่ที่ตามไปตักเตือนลูก เช่น จงนึกไว้เสมอว่าเงินทองที่แลเห็นมากๆ ไม่ได้เป็นของหามาได้โดยง่าย เหมือนเวลาที่จ่ายไปง่ายนั่นเลยนะคะ แล้วก็ 2 ใช้ภาษาสั่งสอนที่คมคายกินใจค่ะ โดยการใช้โวหารเปรียบเทียบที่รุนแรง เช่น ถ้าจะถือว่าเกิดมาเป็นเจ้านายแล้วนิ่งๆ อยู่ตนตลอดชีวิต ก็สบาย ดังนั้นจะไม่ผิดอันใดกับสัตว์ดิรัจฉานอย่างเลวนัก สัตว์เดรัจฉานมันเกิดมากินกินนอนนอนแล้วก็ตาย แต่สัตว์บางอย่างยังมีหนัง มีเขา มีกระดูกเป็นประโยชน์ได้บ้าง แต่ถ้าคนประพฤติอย่างสัตว์เดรัจฉานแล้ว จะไม่มีประโยชน์อันใดยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานบางพวกไปอีก อันนี้คือเป็นคำสอนนะคะนักเรียน แต่เป็นคำสอนที่มีความหมายคมคายกินใจมาก แล้วก็ 3 ใช้ภาพพจน์เปรียบเทียบเพื่อให้ผู้อ่านเกิดจินตนาภาพที่ชัดเจน เช่น ชีวิตสังขารของมนุษย์ไม่ยั่งยืนยืดยาว เหมือนเหล็กเหมือนศิลา อันนี้ใช้ภาพพจน์ก็คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพเด่นชัดนะคะ ส่วนข้อคิดคติคำสอนและความจรรโลงใจในเรื่องนี้ก็คือ ผู้ที่อยู่ในวัยเรียนควรประพฤติตัวให้เหมาะสม ตั้งใจเรียนรู้จักวางตัว และใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ จึงจะเกิดผลดีแก่ตัวเองค่ะ ส่วนเราเรียนเรื่องพระบรมราโชวาทแล้วเราสามารถ นำไปใช้ได้อย่างไร หลักการนำไปใช้ในชีวิตจริงก็คือ 1. เราไม่ควรถือยศศักดิ์เพราะจะทำให้เข้าสังคมลำบากและสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะคะ 2. ผู้เล่าเรียนควรรู้ค่าของเงินค่ะ และตระหนักในความลำบากพ่อแม่ที่หาค่าใช้จ่ายมาให้นะคะ และ 3. เราควรมีความรู้ในวิชาภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ เพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่ช่วยเปิดกว้างด้านอาชีพ ส่วนคณิตศาสตร์จะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือเรื่องพระบรมราโชวาทเนี่ย เป็นพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นงานเขียนในรูปแบบจดหมายค่ะนักเรียน จดหมายในประเภทร้อยแก้วที่พระราชทานแก่พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง4พระองค์ที่เสด็จไปศึกษา วิชาการณต่างประเทศ แสดงให้เห็นความรักความห่วงใยของพ่อที่มีต่อลูกและแนวคิดในฐานะกษัตริย์ ซึ่งสามารถน้อมไปใช้ในหลักการดำเนินชีวิตได้จริงๆเลยนะคะนักเรียน
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสวยและใจดีแบบนี้ช่วงนี้หนีน้ำท่วมได้ ไม่จัดไม่มีกันบ้านแน่นอนค่ะ แต่คุณครูอ้อขอ อย่าเรียกว่าทวงเลยเนาะเอาเป็นว่าเตือนความจำเด็กๆ ดีกว่านะคะ ใครที่ยังทำการบ้านในแบบฝึกหัดก็ตาม ในสมุดด้วยหรือแม้กระทั่งชิ้นงาน รวมถึงแบบทดสอบเนี่ยให้เด็กๆนะคะทำตามงานเก่าให้เรียบร้อยนะคะ เพราะอะไรนะเหรอคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะเริ่มเก็บคะแนนนะคะเอาไว้สำหรับการตัดเกรดของเด็กๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำงานให้ทันนะคะ ไม่ใช่แค่วิชาคุณครูเอาวิชาเดียวนะ ทุกๆวิชาเลยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วละค่ะจะต้องร่องเรือไปหารักแท้นะคะ เด็กๆคะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ อย่าไปเล่นน้ำนะคะ เป็นห่วงค่ะ รักนะ จุ๊บๆบ๊ายบาย อี บ๊ายบาย